อัปเดตภารกิจวันนี้นะครับ จัดไปเรียบร้อยสำหรับข้าวเจ้าหอมสยาม หรือว่ามะลิเตี้ยนะครับ เป็นแปลงทดลองทดสอบพันธุกรรม กับคำว่าข้าวอินทรีย์นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยไปแล้วครึ่งไฮ่นะครับ มื้ออื่นก็จะไถนี่นะครับ <coughs> แล้วก็คาด พร้อมกับมื้อแลงนะครับ จักหน่อยจะตัดข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนนะครับ ให้ลูกๆในคอกกินนะครับ เพราะว่าทำการปักดำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ สำหรับข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนนะครับ บรรยากาศแล้งๆนะครับ ดำนาแล้งเพิ่งแล้ว นี่ครับ เหลืองครับ <laughs> มันสิเป็นตาหลอดบ่ครับนี่ นี่ครับ หลังจากพายุเข้ามาแล้วก็พายุออกไปครับ พายุเข้าอาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ออกไปแล้วประมาณ 3-4 มื้อนะครับ ก็อากาศแบบเย็นจัดๆเลยนะครับ ว่าแม่นหัวสิแตกนะครับ นี่ดำไปวันเสาร์นะครับ มื้อก่อนนะครับ 2 มื้อที่แล้วนะครับ มื้อนี้วันจันทร์ นี่ครับ เหลืองๆใหม่ๆกรอบๆเลยครับ เอาแบบไม่ไหม้เลยนะครับ อันนี้คือข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ จะปลูกเป็นแปลงทดลองทดสอบพันธุกรรม และทำเป็นข้าวอินทรีย์ นั่นคือจะบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ จะใส่แนวอื่นแทนนะครับ พร้อมกับข้าวเจ้าหอมสยามนะครับ อันนี้เหลือนะครับ ก็จะไปถอนจากอีกท่งหนึ่งพู้นละครับ มื้ออื่นนี่ก็คือจะทำการไถนะครับ ไถก็จะคาดไว้ อีกมื้อหนึ่งพู้นละครับ จึงจะได้ไปถอนมานะครับ จึงจะมาดำนะครับ ก็เหลืออีกแค่ครึ่งไฮ่ เพราะว่าภารกิจก็คือจะตัดต้นกล้าออก แล้วก็ให้ลูกๆ แล้วก็จะไถนะครับ ก็หลังจากนี้แล้วก็จะไปซ้ำตะกร้านะครับ เหลือตะกร้าอยู่สองร่อง ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นฤดูการทำนาปี 68 นะครับ สำหรับ ณ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้นะครับ สำหรับท่งข้างเถียงข้างคอกนะครับ ก็คือดำเพิ่มเติมประมาณไร่หนึ่งนะครับ อันนี้อัปเดตดำนาแล้งนะครับ ข้าวเจ้าหอมสยาม และฝั่งนี้เป็นข้าวเจ้าหอมผกาลำดวนนะครับ พื้นที่ติดโรงงานผลิตปุ๋ยนะครับ ก็คือคอกควายเผือกนะครับ แก้ว